ใจน้องสะดุดีอนุสาวรีย์นี้เพื่อเตือนใจตน
ตัวเราคือทหารเรือไทยตายแต่ตัวชื่อยังฟุ้งทั่วทั้งกรุงก็ไม่ลืมได้ทั้งเศร้าทั้งเวททั้งนอทั้งอี
ตั้งแต่นี้ต่อไป ทหารเรือไทย สามารถเดินเรือในทะเลน้ำลึกได้เองแล้ว
โยม อยากเห็นคนกลายเป็นจระเข้ไหม
หมอพองวักลีวักลี
อ้าวหวัดดีหวัดดี
มึงอ่ะ มันไอ้บอลเชวิก มึงจะฟ้องพระเจ้าอยู่หัวมึงตายแน่
เฮ้ยเสด็จเตียเฮ้ยเสด็จเตียมา
งานศพทหารเรือจะกระจอกงอกง่อยแบบนี้ไม่ได้
เป็น เรื่องราวของดินดำ ที่หล่อปั้นเป็นรูปของคน
ถ้าเราขาดความสามัคคีเราก็จะแพ้ชาติอื่นเขา
ใหญ่มากล้นซื่อสัตย์เสียสละตน เพื่อคนไทย
ขอเดชะข้าพเจ้าและเชลยไทยทุกคนต้องการกลับกรุงศรีอยุธยา และหลุดพ้นจากการเป็นทาสเชลย ไม่มีสิ่งใดที่ทำให้คนไทยทุกคนตายทั้งที่มีลมหายใจ ได้เท่ากับการเป็นทาสเชลย ควรมิควรแล้วแต่จะโปรดด้วยเถิดพระเจ้าค่ะ
ที่พวกท่านได้ทำมา
ที่ผมยืนอยู่ตรงนี้คือศาลท่านพันท้ายนรสิงห์นะครับ
แผ่นดินเนี่ยเป็นของพระเจ้าเสือ ข้ารับราชโองการพระเจ้าเสือมาเก็บสวยสาอากรเข้าหลวง ใครขวางหน้าข้าจะมาหาเป็นเจ็ดชั่วโคตร
กูเนี่ยแหละจะขวางมึง
มีคนจะลอบฆ่ากู แล้วมึงก็คัดท้ายเรือชนกิ่งไม้ ก็เท่ากับช่วยชีวิตกู
ข้าพระพุทธเจ้าขอให้พระองค์ทรงปฏิบัติตามกฎมนเทียนบานพระเจ้าค่ะ
ลูกหลานชาวโคราชทุกคน เพลานี้ เป็นเพราะเราเสียทีกลอุบายต่อข้าศึก เราจึงต้องมาตกทุกข์ได้ยาก ลำบาก และไร้ซึ่งอิสรภาพเช่นนี้ ข้าขอให้ลูกหลานชาวโคราชทุกคน จงร่วมแรง ร่วมกาย ร่วมใจกันต่อสู้ หากในวันรุ่งพรุ่งนี้ เรายังไม่ได้มาซึ่งอิสรภาพและความเป็นไทยแก่ตัว เช่นนั้น เราสู้มากอดคอกันตายในเสียคืนนี้เลยจะดีกว่า
งั้นมึงกับกูมาตายพร้อมกัน
ปั้นรูปของคน คุณูปการ
ท่านผู้ชมครับ เรื่องราวที่เรากำลังนำเสนออยู่นั้น เป็นที่มาของการทำคุณความดีอันยิ่งใหญ่ให้ประจักษ์แก่ชนรุ่นต่อไป บุคคลผู้ที่มีคุณูปการต่อชาติ และแผ่นดินเกิด อีกทั้งยังเสียสละต่อมนุษยชาตินั้น มิได้ถูกจำกัดและแบ่งชนชั้นว่าจะเป็นใคร หากแต่ว่าบุคคลผู้นั้น จะได้รับการกราบคารวะ และจารึกไว้ในใจ หรือบนแท่นที่หล่อปั้นเป็นรูปอนุสาวรีย์ ปรากฏเป็นความสง่าสืบต่อไป มาร่วมกันสร้างคุณความดีและคุณประโยชน์ให้กับแผ่นดิน เยี่ยงบรรพชนทั้งหลายกันเถอะครับ แล้วคุณ ก็จะเป็นผู้หนึ่ง ที่เสมือนอนุสาวรีย์ ความดีไม่มีสิ้นสุด
ใจน้องสะดุดีอนุสาวรีย์นี้เพื่อเตือนใจตน